รถควย รถควย
เกี่ยวกับปัญหาโลกแตก เดี๋ยวสิเอาคลิปลงให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นแนวใด
กินแล้วบ่ฮู้รักษาความสะอาด สูมานั่งชมวิวหีแม่สูแนวแนวใดอันนี้นั่งชมวิวขี้กล่องขี้เหงื่อนี่วะฮะบอกวัยรุ่นพ่อแม่สูบ่เคยบอกว่าอันน่ะกินแล้วเก็บพอมาบอกกูเบิ่งแล้วคือว่ามึนเฮ้ยโอ้ยโอ้ยนะกินแล้วเก็บพร้อมครูบาอาจารย์คันเดียวสอนอยู่นะพ่อแม่ก็บอกก็สอนอยู่ที่บอกแต่สูบ่จื้อที่บอก
ก็ตามอยู่ในคลิปเลยเนาะก็คือมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติเนาะที่ว่าไปตั้งแคมป์หรือว่าไปปิกนิกอยู่แคมป์น้ำไม่สินะน่าจะเป็นอ่างน้ำหุ่มนี่แหละเนาะก็จะเป็นวิวสีเขียวมีอ่างน้ำเอองามเนาะบรรยากาศดีเงียบสงบต่างแต่ว่าขี้เหงื่อพวกนี้แหละพวกสันดานนี่แหละเนาะธรรมดาคนที่ไปเที่ยวในลักษณะแบบนี้เนาะเขาเอิ้นว่าเชิงธรรมชาติอ่ะไปท่องเที่ยวแบบแหล่งธรรมชาติแบบนี้นะควรฮักและควรที่จะมีใจอนุรักษ์รักษาแหล่งน้ำหรือว่าทิวทัศน์หรือว่าความเป็นธรรมชาติให้มันได้หลายที่สุดเนาะฮู้จักกินก็ฮู้จักทิ่มเป็นที่เป็นบอนถ้าว่าบ่อนั้นมันบ่มีบอนทิ่มเป็นกิจลักษณะก็เก็บใส่ถุงอย่างขอบแคบหันแล้วก็เอาทิ่มใส่เลยในรถหันหรือว่าสิเป็นรถกระบะหรืออย่างก็ทิ่มแล้วก็ไปทิ่มอยู่เฮือนเฮือนแต่ละคนมีบัดบอนทิ่มแล้วเป็นอย่างต้องไปทิ่มสะทรายเจ้าสิให้ผู้ใดเก็บเจ้าสิให้ผู้ใดกวดขอถามแด่เจ้าสิให้ประชาชนอยู่แถวนั้นว่ามาเก็บมากวดความสกปรกโสโครกที่พวกเจ้าเฮ็ดหั้นนะบ่แม่นติบ่สาวขี้เหงื่อขี้ยุงที่พวกเจ้าทิ่มบ่มีไผดอกมาเป็นขี้ข่อยขี้ข้าพวกเจ้ามานำเก็บเนาะฉะนั้นมารับผิดชอบตัวพวกเจ้าเองแน่เนาะฮู้เอาไปแล้วก็ฮู้เอากลับแค่นั้นง่ายๆมันบ่ได้ยากพอดีมันโคตรง่ายเลยแค่มีความรับผิดชอบและก็มีจิตสำนึกในน้อยหนึ่งถ้าว่าพ่อแม่ลูกเอาลูกไปก็ต้องเบิ่งลูกคือกันเนาะลูกทิ่มสะสายก็ต้องส่องลูกให้เก็บหมู่คู่พากันไปก็ต้องสวนหมู่บอกหมู่บอกครูอาสู่เก็บเด้ออ่าสวนกันกินแล้วสิแตกแล้วก็เก็บเข้าถงเข้าไทยแหล่งท่องเที่ยวบ้านเฮานะธรรมชาติอยู่บ่อนใดก็งามเป็นตาสะออนเนาะแล้วเป็นหยังเฮาจะไปเฮ็ดเอ่อแหล่งท่องเที่ยวเรานั้นหั่นน่ะให้มันเปื้อนเปื้อเฮ้คันมักง่ายแบบนั้นน่ะเฮ็ดเปื้อนอยู่เฮือนก็ได้เด้อกินอิ่มแล้วเอาแล้วแต่มึงสิฟาดอยู่แจใส่อยู่อยู่หูใดเอาอยู่บ่อนนอนบ่หรือว่าอยู่อยู่มุมใดของเฮือนหรือว่าอยู่เดินบ้านสู่เองอะนะเฮ็ดโลดเนาะกินอิ่มแล้วก็ฟาดแมนทิ่มโลดอยู่หน้าบ้านบ่หรือว่าอีหยังก็แล้วแต่ไปสินะส่วนตัวบ้านตัวเองบ่มีไผเว้าให้ไปซะนะเฮ็ดหยังแล้วเฮ็ดโลดอยู่ในกำแพงบ้านตัวเองเฮ็ดโลดเนาะอันนี้ฮะนะมันส่วนรวมอีโตนเขานี่อีโตนผู้ที่ว่าเขาไปที่หลังเนี่ยเขาก็อยากได้รูปงามๆวิวงามๆคือสู่ไปนั่นแหละเออเขาก็อยากถ่ายรูปบนงามๆบนมันป่าหญ้าเขียวทิวทัศน์งามน้ำใสอันนี้สู่ไปเฮ็ดเปื้อนเปื้อนไปสินะพุบไปตามหลังเฮ็ดจังได๋สูคือบางแนสมองอะนะแล้วพวกเจ้านี่นะสิหวังให้ไผมาทำความสะอาดอยู่หั่นเนาะให้ประชาชนอยู่ละแวกนั่นหว่าทำความสะอาดเขาได้รับผลกระทบสัตว์สาวาสิ่งอยู่หันได้รับผลกระทบงัวควายไปกินขี้เหงื่อก็ไปอยู่ท้องบ่ย่อยสลายงัวควายเขาก็ตายเอาทิ่มลงน้ำสัตว์น้ำไปกินพวกเต่าพวกอย่างนี้นะก็ไปคาอยู่ท้องมันก็บ่ย่อยสลายเอาใจเพิ่นไปใส่ใจตัวลองคิดทบทวนเบิ่งดีๆซะก่อนเนาะเวลาพวกเจ้าไปแบบสินะพวกเจ้าไปเจอเหตุการณ์แบบพวกเจ้ามักบอกพวกเจ้าถ่ายรูปพวกเจ้าตั้งใจไปกินลมชมวิวแล้วพวกเจ้าไปเจอสถานการณ์แบบไปเจอเหตุการณ์แบบไปเจอวิวที่เต็มไปด้วยขี้เหงื่อแบบพวกเจ้ามักบ่อะ คันพวกเจ้าบ่มักคนอื่นก็เช่นกันคนอื่นที่ไปตามหลังเขาก็หวังว่าสิได้เจอกับวิวงามๆธรรมชาติงามๆบ่แม่นวิวขี้เหงื่อแบบสั้นฮู้จักเอาไปกินก็ฮู้จักเก็บฮู้จักเมียนแน่เนาะใหญ่ละคิดหาผู้อื่นให้มันหลายขึ้นแน่น้อยนึงก็ดีอย่าสู่มักง่ายอันนี้เว้าเว้าบ่ต้องอ้อมค้อมเนาะเว้าตรงๆแล้วเนาะบางคนเฒ่าสิตายละเห็นลูกหลานทิ่มขี้เหงื่อก็ยังบอกบ่ได้ก็ยังบ่มีปัญญาสิบอกว่าเออเก็บแม่บ่แม่นบ่ทิ่มขี้เหงื่อเจ้าต้องเก็บใส่ถุงใส่ไทยดีๆแล้วเอาไปทิ่มอยู่บนกระตาขี้เหงื่อหรือเอาเมือนำบางคนก็บ่มีปัญญาบอกลูกบอกหลานและเฮ็ดจังไดบ้านเมืองจะสิพัฒนาและเฮ็ดจังไดบ้านเมืองมันจังสิดีขึ้นปัญหาโลกแตกแบบนี้มันจังสิได้รับการแก้ไขมันทรุดโทรมลงก็ย้อนคนเรานี่แหละบ่มีความรับผิดชอบเลยปานนั้นสายเขียวมักเที่ยวธรรมชาติแต่ไปสร้างปัญหาตัวอย่างคลิปตัวนี้เนาะค่อยไปเที่ยวอยู่ไซสมบูรณ์ภูหัวโล้นไปก็ต้องได้ขึ้นไปเก็บขี้เหงื่อเพราะมันบ่มีไผเก็บพอเวลาขึ้นไปฮอดเทิงภูหัวโล้นเนาะก็ยังได้ไปขึ้นเก็บขี้เหงื่อเออขึ้นไปแล้วก็ยังได้ไปเก็บขี้เหงื่อพวกเจ้าทิ่มอยู่วิวอยู่เทิงบักงามๆสีเขียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะหากแต่ว่าบริเวณทางเทิงภูนะจอมภูนะบอนบอนจุดชมวิวอยู่เทิงภูนะขี้เหงื่อว่าซั่นเต็มพวกข่อยกับหมู่นี่ก็ได้ไปก้มเก็บเนาะเพื่อว่าหยังเพื่อส่วนรวมเพื่ออยากให้คนที่มาที่หลังก็ได้ชมวิวงามๆบ่เป็นชมขี้เหงื่อเนาะเออก็ย้อนมาหยังก็ย้อนมาอยากให้มันได้รูปงามๆนำกันเฮาเป็นสายท่องเที่ยวเฮาเป็นคนเที่ยวธรรมชาติฉะนั้นว่าอย่าสู่ก่อหรือเฮ็ดพฤติกรรมที่น่ารังเกียจแบบซีอีกเนาะมือตาเบิ่งในแม่บ้านเพิ่นเมืองทานนะเออบ่อนบ้านเขานะอยู่แคมทางซื่อๆนะก็ความความเกี้ยงความมื่นเอาลีนเลียก็จนว่าสิบ่ติดพูนะความว่ามันสะอาดแฮงบัดบ้านโตนะเบิ่งดูลมปิวมานิดนึงว่าซั่นปู้ถุงยางพลาสติกจนว่าสิเข้าฮอตกันตาจนสิปกฮอตหัวก็ย้อนหยังก็ย้อนน้ำมือพวกเจ้าผู้ที่บ่มีใจรับผิดชอบผู้ที่ด้อยการศึกษาผู้ที่บ่พัฒนามันสมองผู้ที่ยังอยู่ในลืบอยู่ในหูอยู่เนาะอยู่ในถ้ำอยู่บ่ฮู้เลยว่าบ้านเมืองอื่นเขาพัฒนาไปฮอดไสนะเว้าเรื่องความสะอาดสุขอนามัยเนาะแต่ว่าโตนี่ยังเฮ็ดพฤติกรรมแบบเก่าๆแบบตั้งแต่สมัย สามสิบ สี่สิบ ปีหลังพู้นนะเออกินใส่ทิ่มบ่นั้นบ่ฮู้รักษาความสะอาดฮู้ฮู้แต่สะดวกบ่ใดทิ่มบ่นั้นเอาแต่ความมักง่ายเนาะตาสร้างสุดน่ารังเกียจสุดพวกพฤติกรรมมักง่ายพอออกมาเล่าความเป็นจริงแล้วคอออกมาเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้แก่สังคมซะเพื่อว่าอย่างที่ไล่ๆนี่เนาะมันก็เฮ็ดให้หลายๆคนตระหนักนึกถึงสิ่งเหล่านี้ให้มันหลายขึ้นเติมปัญหาโลกแตกปัญหาขี้เหงื่อเออที่บ่มีการพัฒนาอยู่บ้านเฮาเนาะบ่แม่นว่าระบบกำจัดขี้เหงื่อบ่พัฒนาได้คนเนาะนิสัยคนบ่พัฒนาการทิ่มขี้เหงื่อสะสายของคนยังบ่พัฒนาเนาะการจูดขี้เหงื่อสะสายอีกก็ยังบ่พัฒนาผู้ใดเนาะมีความคิดแบบเดียวแนวเดียวกับลุงตงเตงเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานอื่นๆของลุงตงเตงนำเด้ออ่ะขอขอบใจมื้อหน้าเจอกันกับคลิปใหม่ๆ
กูเสียในไปโพสต์
เป็นจะได้บ่วินสวนสาธารณะประเทศไทยสะอาดบ่
สวนสาธารณะ
อ่า
อ่ะสบายดีบ่าวเต้ย
สวัสดีครับสบายดี เอฟ ซี บ่าว
ครับผม
วินแล้วก็สบายดีบ่าววินนี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งถังขยะนี่เห็นบ่เพิ่นเป็นระบบระเบียบประเทศไทยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ครับ ถังขยะเขายังจัดเป็นระเบียบเนาะเจ้า
แม่นนี่แหละบ้านเพิ่นนะบ้านเพิ่นนี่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 
มองใส่ขวดน้ำใส่เศษขยะ
แม่ นบ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาทีมสะซ้ายคือที่บางหันนะ
ค่อยคิดว่ากินแล้วก็โยนถิ่มเลยบ่แม่นเนาะ
บ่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 
โอ้
อ่ะนี่คือสวนลุมพินีเด้อบ่าววินเด้อครั้งแรกบ่ที่ได้มา
แม่นครั้งแรก
กว้างใหญ่ไพศาลเนาะ
แม่น
โทรโทรโทรเจ้าโทรหาอันอาจารย์พ้นดู
แป๊บนึงถ่ายคลิปก่อน
อ่าเขาอยู่ประตูสองบ่หรือประตูหนึ่ง
สอง
ประตูหนึ่งอยู่ทางไหนบัดนี้
เดี๋ยวได้คลิปหนึ่ง
มาทางนี้ทางนี้นี่นี่ประตูหนึ่งบ่าววิน
พูดพูด
ฮะ
พูด
โอ้เดี๋ยวจะไปหาเพิ่นแล้วก่อนเด้อสนะไปไปบ่าววินไปหาเพิ่นไปหาเพิ่นไปหาเพิ่น
มา
ไป สะอาดสะอาดแม่นบ่
แม่น
คักบ่ประเทศไทย
คักขนาด
มันบ้านเฮาเป็นหยังเขาคือเฮ็ดบ่ได้จังซี่ ประธานเจ้าจัก
แค่ ทางย่างนี่เตยนี่
อันนี้บ่แม่นทางย่างเลย
ยัง
เจ้าเฮ็ดผิดเด้
ยังไง
ทางรถถีบเด้นี่ลบแม่
ทางรถถีบ
เออ เอานี่ทางรถถีบเด้เพิ่นตีเส้นไว้นี่ บ่แม่นทางย่างเด้
อ๋อ
ทางรถถีบเด้บ่วิน เออ
แต่ว่า ถ้าว่าอยากผ่อนคลายอยากเที่ยวอยากรับชมบรรยากาศนี่ก็ถือว่ามาสวนนี่เนาะ
แม่นนี่แหละอันนี้ถนนบ่ใช่คนแล่นเด้บ่แม่นถนนรถแล่นเด้
มองออกกำลังกายเนาะ
แม่นบ่แม่นว่าถนนรถใหญ่บ้านเฮาเด้ถนนทางเลขเก้าบ้านเฮายังบ่ซ้ำนี่เด้ เดี๋ยวไปหาบ่าวพ้นเด้อ โอ้ยพ่อเพิ่นละพี่น้องเอ้ย สบายดีบ่าวพ้นสบายดี
สบายดีสบายดี
โอ้ยพาผู้ใดมานำเนาะมื้อนี้เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่ง ไปไปไปพี่น้องไป
นักข่าวมาหา
โดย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 
มาพบพ่อ
อ่า
ลาวเฮาพี่น้อง
พี่น้องบ่าวพ้นเจริญไส้กับบ่าววินเนาะมื้อนี้
ผลงานเพลง
อ่าแล้วก็สิไปหานางเอกก่อน รู้ล่วงเลยเด้อมื้อนี้ได้พี่น้องทุกคน สบายดี
ท่านหนีมาได้นะ
สบายดี
สบายดี
สาวลาวพี่น้องสาวลาวพี่น้อง
นางเอกนางเอก เอ็ม วี
นางเอกวีเพลงกันพ้นเจริญไส้พี่น้อง
ไปเลยไปเลย
โอ้ ไปไปมื้อนี้พาบ่าววิน
มาเลาะกันนี่
มาเลาะมาเลาะ
มาเลาะหญ้าก็หญ้าคักคือเลยเตย
คักคักคัก
คันบ้านเฮานี่งัวกับควายนี่กินจนหมดได้นี่เลย
เอ้าบ้านเฮาคันปล่อยในบ้านเพิ่นบ่ได้เด้
เจ้าเจ้าสิลองไหมลองลองลองบ่
บ่มันคันเด้ แม่น
งัวออกมาขนาดนี้นี่
แม่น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 
เจ้าว่า
แม่นบ่
แต่ว่าบ้านเพิ่นบ่ปล่อยให้ยังมากินเนาะ
เจ้าบ่มักบ่
ฮะ
เจ้าบ่มักบ่ <laughs> หยอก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 
นี่แหละครับมาสวนเราต้องผ่อนคลายเนาะ
นี่แหละเบาเบาเบาวิน คือมาพี่มาพี่คือเจ้าเห็นไว้สิแหละเจ้าคิดจะได้แบบว่าเออบ้านเฮาแบบว่ามีสถานที่แบบท่องเที่ยวงามๆอิหยังจังซี่บางเทื่อคนลาวเฮานี่คือมักกินขี้เหงื่อสะสายเจ้าไม่เห็นสวนในเมืองไทยนี่มันบ่เห็นบ่มีเด้บัดนี้
แต่แต่ค่อยย่างทางเข้ามาเนาะ
อืม
บ่มีเศษขยะเลยคันว่าขวดน้ำเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เก็บไว้เป็นระเบียบ
อ่า อ่า อ่า
มีขอกต่างหาก
ไปย่างเลาะถนนซะนะ เพิ่นเป่านกหวีดเห็นบ่
ขนาดสายยางเพิ่นยังม้วนไว้
เอ้าเป็นระเบียบเด้
อืมโดยโดยโดย
เห็นบ่ นี่แหละคือสวนลุมพินีสวนสาธารณะประเทศไทย
แม่
เนาะบ่าววินเนาะครั้งแรกมันบ่ที่ได้มา
ครั้งครั้งครั้งแรก
ใหญ่โตมโหฬารบ่บัดนี้
ใหญ่โตโหฬารโอ้คนบ่อยากย่างเลยอยากปวดขา
ย่างอ้อมนี่ก็ปวดขาแท้แล้ว
ปวดแล้วหลายกิโลได้นี่
แม่น
ย่างไปย่างมานี่โตบ่แม่นว่าใกล้ๆเด้เด้
โอ้โหโอ้โหผมจะเบิ่งข้างพวกนักท่องเที่ยวเพิ่นนักท่องเที่ยวเพิ่นให้อาหารป่าอาหารหยังเห็นบ่
โอ้
สวนนี่อิหยังดังที่สุดจะฮู้บ่
ข้อยบ่ฮู้เจ้าข้อยหาแต่มาเจ้า
เออเดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไป อี พี ต่อไป ดังที่สุดที่โด่งดังถึงต่างประเทศที่คนทั่วโลกมาประเทศไทยและต้องมาเที่ยวต้องมาถ่ายรูป
แนวนั้นบ่
โอ้มีได้มีดารามีคนดังอยู่สวนนี่เด้ มีซีเลบเด้บ่วินไปยัง
โดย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 
ไปเจ้า
ในคลิปหนึงแล้วค่อยย่างมาหาเพิ่นเนาะ
อืมไปเพิ่นเป่านกหวีดอีหยังล่ะ
เพิ่นไล่เฮาบ่
บ่แล้วอันนี้เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่เด้นี่เพิ่นคอยดูแลความเรียบร้อย
ดูแลความปลอดภัย
เออเพิ่นและเรื่องหนึ่งเรื่องความปลอดภัยนี่ยิ่งสำคัญบ่บ่วิน
ประเทศไทยนะ
กล้องวงจรเต็มอยู่โอ้ข่อยก็เรียกว่ารปภในสวนเป่าบ่แม่น
ข้างนอก
พูนอยู่ตึกพุ่น
อ๋อคอนโด
แม่น
เข้าใจผิด
แต่รปภกันนะกับรปภในสวนนี่คนละอย่างเด้บ่วิน
โดยโดยโดยเบิ่งนี่เตยนี่
ฮะ
ถนนหนทางนี่
ฮะ
ถนนให้คนย่างบ่นี่
บ่ยังว่าถนนรถถีบยังว่า
ถนนจักรยาน
แม่น
<laughs> เจ้าว่าไป
เอ้ากระเทศตัวเนาะ
แม่นดีเด้
เห็นบ่ฝรั่งเพิ่นมาเห็นบ่เพิ่นมาเบิ่งก้าเบิ่งนกเห็นบ่
เพิ่นเบิ่งกา
เออจะได้ถ่ายรูปบ่ได้ฮะ
เพิ่นชื่นชม
เพิ่นจะได้ก็ถ่ายรูปบ่ได้น่ะผม
ชื่นชม
เพิ่นบ่เคยเห็นเห็นบ่เห็นบ่ทางขยะเพิ่นวางเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด แต่ว่าสิ่งสำคัญบ่วิน คือจิตใต้สำนึกของคน
โดย
เป็นหยังประเทศไทยเพิ่นถึงสะอาดเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกัน
ยืนคุย
เห็นบ่เนาะ
โดย
นี่ขนาดที่นั่งเห็นบ่
โดย
อย่างดีเด้บ่วินได้เนาะย่างนี่บ่แม่นแค่บ่อเดียวนะน่ะมีหลายบ่อนะสิบอกให้เด้อไปย่างเบิ่งย่างเบิ่งย่างอ้อมห้องนี่ไปไปพาเจ้าย่างอ้อมน้องนี่
เพิ่นขาอยู่
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะบ่วินนะ
โดยโดยโดย
สวนนี่กว้างใหญ่ไพศาลนะเห็นบ่
ย่างย่างบ่หอบดอกย่างบ่บ่เพาะอันนั้นดอก
ผู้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 ยังมาเห็นกันละผู้ผู้บ่วินผู้ป้าก็หลายเด้บ่วินอยู่นี่
เอายังมันจระเข้บ่เตย
บ่ข่อยสิพาเจ้ามาหาเพื่อนเจ้าแม่
เว้าไป
เอ้า
มีเพื่อนที่บ่อยู่นี่
มีแล้วเนาะเบิ่งพูดเห็นบ่เห็นบ่ฝรั่งต่างชาติเพิ่นมาครอบครัวเพิ่นเห็นบ่เพิ่นมาเล่นสวนสาธารณะประเทศไทยเห็นบ่นี่แหละประเทศไทยมีหยังหลายๆอย่างมีหยังดีๆหลายๆอย่างให้คนทั่วโลกอยากมาเล่นมาเที่ยวบ่วิน
แม่นแม่น
อืมนี่แหละข้อยอยากพาเจ้ามามื้อนี้เจ้าบ่เคยมาจักเทื่อ
ตัวแล่น
เห็นเพื่อนแล้วแม่นบ่
ตัวแล่น
หยอกเด้อหยอกเด้อ
ตัวแล่น โอ้พี่น้องตัวเหี้ยวะนี่
อย่าเอาเหี้ยตี้บอกตัวเงินตัวทองมันบ่สุภาพเด้
อ๋อตัวตัวเงินตัวทองเนาะ
อ่า
ตัวเงินตัวทองทุกคน
อืม
เอาเพิ่นรู้จักเนาะ
เออ
ปลาบ่ปลาใหญ่นี่
ฮะ
ปลาปลาชะโดนี่
ปลาสะโด
นี่นี่เห็นบ่นี่
เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นเด้
โอ้
คือความอุดมสมบูรณ์เด้บ่วิน
ถ้าบ้านเฮาบ่เรือได้เตย
แม่นแม่นแม่นเอาหน้าใหม่มายิงเอาแล้ว
ปลาชะโด
นี่ซ่อนก็อยู่นี่
อืมปลาปลาช่อน
ซ่อนอันนี้ แม่น เห็นบ่ความอุดมสมบูรณ์
ทุกคน ตัวเงินตัวทองคนเห็น
อืม
เห็นบ่ทุกคน
ไปย่าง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  ย่างเราเบิ่งไป ไป
โอ้ปลาชะโดเนาะ
แม่นเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นจนบ่อยากปลาหลายเด้อ นี่ละประเทศไทยหั่น มีหยังหลายๆอย่างบ่มีเบิ่งปลาเป็นสายเลยพวก
โดยโดยโดย
เห็นปลา
แต่บ้านเฮานี่บ่เรือได้เตยปลานิลนี่นี่
โอ้ย
ปลา ปลาพี่น้อง
บ่ได้เด้ประเทศไทยเพิ่นจับเด้บ่วินเอ้ย
ปลา
ที่เพิ่นห้ามคือห้ามเด้
แม่น้ำ
เนาะนี่
คักขนาด
ความเชื่อง
บ้านเฮานี่ใส่เบ็ดเด้อนี่
ความเชื่องของเพิ่นเห็นบ่เฮาย่างมาเพิ่นยังบ่พบเฮาเด้
โอ้
เห็นบ่
โดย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 
เห็นบ่เพิ่นนอนเซย นี่เด้
เพิ่นบ่แล่นหนีเนาะ
อ่ะเจ้าเอากล้องเข้าไปติเพิ่นก็ยังบ่พบเจ้า
แสดงว่าเพิ่นเคยได้กินอาหารนำคน
บ่มันกินเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นเนี่ยบ่มีไผทำลายเพิ่นเด้บ่วิน บ่มีคนทำลายเพิ่นระวังเด้อ
นี่แหละพี่น้อง
ระวังมันตีหางเจ้าเด้อ
มา ประเทศไทยเนาะ
มันสิฟาดหางใส่เจ้าเด้อบ่วิน
เพิ่น อันยังนะเต้ย
มันสิฟาดหางใส่เจ้าเด้อจะอยู่ใกล้
เพิ่นอนุอนุรักษ์เนาะ
แม่นเพิ่นอนุรักษ์
เป็นแบบว่า ถ้าว่าอยู่บ้านเฮานี่ก้อยแซ่บขนาดได้เตย
โอ้ยไปเฮ็ดได้ติดคุกได้บ่ได้เด้
แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยนี่กินบ่ได้พี่น้อง
แม่น คันบ้านเฮานี่ได้ยินเสียงเจ้าย่างมานี่แล่นหูตั้งแล้ว
เป็นสัตว์คุ้มครอง โอ
บ่เห็นดอก
้พี่น้อง เพิ่นบ่ไปไสนะพี่น้องเพิ่นก็
บ่ไปแหละ
คุ้นเคยกับคนเนาะเต้ย
แม่นแม่นอย่าไปอยู่ใกล้เพิ่นเด้เขาบอกว่าห้ามอยู่ใกล้นะเขาเขียนป้ายชัดเจนนะ
เอาเนาะ
หางมันสิฟาดใส่ได้บ่วิน
โอ
เบิ่งบ่วินความเจริญบ่วิน
้
ฟังคุณบ่วิน พูด ความเจริญ
มี ตึกเนาะ
แม่น
อืมคน
เนาะ นี่แหละ ความเจริญพี่น้อง เนาะ เจริญคักบ่ล่ะ มา เดี๋ยวมี อี พี ต่อไปเด้อเดี๋ยวค่อยสิพาฮะพาจะไปเบิ่งหลายๆอย่างในสวนลุมพินี
อืม
ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะ
กะ
อยากให้เจ้าเบิ่งว่าความสะอาดความใส่ใจความเป็นระเบียบเรียบร้อยของประเทศไทยนี่เพื่อเป็นแนวทาง คลิปนี้วิดีโอนี้ไปให้พี่น้องคนบ้านเฮาได้เบิ่งเพื่อ คนบางคนสิได้เห็น เนาะเพื่อเอาไปทำนำในสิ่งดีๆเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้บ่วินขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ
ครับผม ครับผมคลิปนี้กับบ้าวินก็ขอจบคำว่าสบายดีเนาะ
โอเค โอ้ย
ทักทายสบายดีและสวัสดีครับทุกคน
ครับผมความเจริญพี่น้องความเจริญพี่น้องสบายดี